บอลเร็วบอลเร็วบอลเร็วเร็วเร็วดิ
อะไรวะ ไปไหนต่อนะอ๋อ
เฮ้ยอย่าดันดิ
แบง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 เร็ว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 ตูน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 
แอนเร็ว
ปอนปอนเร็วปอนเร็วปอนเร็ว เร็วเร็วปอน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 แบงไปเร็วแบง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 
ไป
แบงไปเร็วแบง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 
ไป
แบง
อันนี้ต่อ
ไม่ไหวไม่คนทีแบงเลย
เร็ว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 
ถึงปะ
เดี๋ยวอีกนิดนึง
กินไปเลยกินไปเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
แบงค์ต้องขี่คอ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 
ไปเปล่า
ลงลงลง
ไม่ไหว
ขี่คอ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 
ผมไหม
ผมตัวเล็กหนักอ่ะมาขี่คอขี่คอเดี๋ยว
ขี่คอคืออะไรอ่ะ
ลงไม่ได้อ่ะ
ไม่มาหรอ
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ไม่มีแรงสั่นแล้ว
ไม่จับอยู่จับอยู่จับอยู่
พี่ชายผม
สูงสูงกว่าไวกิ้งอ่ะ มันหมุน
แล้วเสียวป่ะ
เฮ้ยสนุกมากเลยอ่ะ
โอเคนะดีขึ้นป่ะ ไม่เอาทิชชู่ครับ